นาทีนี้ในเรื่องของกระแสความจิ้นนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับนะคะ ต่างจับตามองในเรื่องราวความสัมพันธ์อยู่ไม่น้อย ก็ต้องขอยกให้กับอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะ อย่างคู่ของหนุ่มพีคกองทัพพีคแล้วก็สาวมิ้นท์รัญชน์รวีกันไปเลยละค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยแหละนะคะว่าโอ้โหตอนนี้นะคะ แฟนๆก็คือลงเรือจิ้นนะคะ หนุ่มพีคกับสาวมิ้นท์กันอย่างมากมายค่ะ เพราะว่านะคะในเรื่องของเคมีค่ะของหนุ่มพีคกับสาวมิ้นท์รัญชน์รวีเนี่ยคือเข้าขากันเอามากๆ แล้วก็น่ารักสุดๆนะคะ ยิ่งเวลาที่สองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันทีไรนะคะ ต้องบอกเลยว่าโลกโซเชียลเนี่ยก็คือหวานเอามากๆ สั่นสะเทือนสุดๆนะคะ แฟนๆแห่เข้าไปคอมเมนต์แซวกันอย่างต่อเนื่องกันไปเลย ล่าสุดเนี่ยเราก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าสองคนนี้เขาดูแลนะคะใส่ใจกันและกันดีมากค่ะ โดยทางด้านช่อง 3 เองเนี่ยก็ได้เผยคลิปโมเมนต์สุดน่ารักนี้ของหนุ่มพีคกับสาวมิ้นท์รัญชน์รวีนะคะ ออกมาผ่านช่องทางโซเชียล ซึ่งก็คือเป็นช็อตที่หนุ่มพีคกองทัพพีคกำลังหยอดตานะคะ ให้กับสาวมิ้นท์รัญชน์รวีค่ะคุณผู้ชมคะนี่เลยนะคะช็อตดังกล่าวที่พวกเราเห็นกันนี้เลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะ ที่อบอุ่นหัวใจแฟนๆเอามากๆจริง ๆ ค่ะ ดูแลกันและกันเป็นอย่างดีนะคะช็อตดังกล่าวนี้ก็ทำเอาแฟนๆนะคะ แห่แชร์กันสนั่นโซเชียล และก็ไม่พลาดนะคะ ต้องเข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวหนุ่มพีคกับสาวมิ้นท์รัญชน์รวีกันมากมายอีกด้วยเหมือนกัน ซึ่งแฟนคลับนะคะก็บอกค่ะคุณผู้ชมคะว่าก็คนของใจกองทัพพีคอะเนิบเล็บยาวเล็บสั้นนะคะ หยอดให้กันก็ไม่เป็นไรหรอกดูแลกันไปชาวด้อมเห็นแล้วก็ใจฟูนะคะ น่ารักน่าเอ็นดู อยากมีแฟนแบบกองทัพพีคนะคะ ไม่เคยพูดเล่น น่ารักจังน้องพีคนะคะ งื้อน่ารักนะคะ วาสนามิ้นรันเขินไม่ไหวค่ะดูแลกันดีมากน่ารักจ้านะคะ ละมุนมากค่ะ น่ารักนะคะ ละมุนไปหมดเลย พอไมโครเวฟของน้องมิ้นนะคะ น่ารักสุดเลย โอ้ยนะคะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ น่ารักนะคะ หล่อสุภาพอบอุ่นนะคะ เท่ากับกองทัพพีคโอ้ยเนาะตาฮักจังนะคะ โอ้โหคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าแฟนคลับซะส่วนมากนะคะ ที่มีการเข้ามาคอมเมนต์ถึงโมเมนต์ดังกล่าวนี้ของหนุ่มพีคกองทัพพีคแล้วก็สาวมิ้นท์รัญชน์รวีนะคะ ส่วนมากมีแต่คำว่าน่ารักนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ก็แหมน่ารักจริง ๆนะคะ อย่างที่แฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้เลย ถือเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยแฟนๆนะคะ ต่างก็จับตามองในเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะ ของหนุ่มพีคกับสาวมิ้นท์อยู่ไม่น้อย อยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไปมากกว่าคู่จิ้นนั่นเองคุณผู้ชมคะแต่ว่าในเรื่องของกระแสความจิ้นแล้วหนุ่มพีคกับสาวมิ้นท์รัญชน์รวีนะคะ ทั้งสองคนจะเป็นมากกว่าคู่จิ้นไหมนะคะ หลังจากนี้พวกเรานะคะที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็ต้องมารอรุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะสำหรับคู่นี้คุณผู้ชมค่ะ